สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันกับ Day 3 นะคะ shanghai วันนี้เราจะเดินทางไปยังซูโจวนะคะ เป็นต่างจังหวัดนะ เราก็ออกมาหาข้าวเช้าทานกันก่อนนะคะ อาหารก็ <laughs> นะถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้างนะคะ แต่ก็โอเคดีค่ะ ต่อไปเราก็จะนั่งรถแท็กซี่นะคะ ไปยังสถานี shanghai เรลเวย์ค่ะ แนะนำให้เผื่อเวลากันนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าสถานีมันตรวจเข้มนิดนึงนะคะ ตั๋วจะมีความคล้ายตั๋วเครื่องบินเลยนะคะ แบบเกตไหนอะไรยังไง เราก็ต้องดูให้ดีนะคะ ระวังหลงทางได้นะ สถานีเขากว้างมาก ตอนนี้ก็กำลังเข้าไปตรวจพาสปอร์ตนะ ตรวจเสร็จปุ๊บ ก็ไปที่โบกี้ที่เราได้จองไว้นะคะ ไป ตอนนี้เราอยู่กันบนรถไฟความเร็วสูงแล้ว เตรียมตัวที่จะออกเดินทางไปยังซูโจว
และนี่คือบรรยากาศสองข้างทางนะคะ เราก็ไม่ได้เห็นอะไรมากนอกจากบรรยากาศของชานเมือง shanghai ไปจนถึงซูโจว พอถึงแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องลงมาจากสถานีรถไฟเพื่อมารอรถแท็กซี่ไปยัง ซูโจวอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะไปแวะทานข้าวกันก่อนนะคะ
มีประติมากรรมของคุณลุงด้วยนะฮะ ดูดีไม่หยอก
ตรงนี้จะเป็นจุดรอรถแท็กซี่จากแอปพลิเคชันที่เราเรียกไปนะคะ คนเยอะมากๆ แล้วก็มันจะมีแท็กซี่เถื่อนด้วยนะคะ ระวังด้วยนะคะ อันนี้คือผิดกฎหมายนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางเข้ามาในเมืองที่ได้เรียกว่าเมืองซูโจวแล้วนะคะ ก็จะมีร้านค้าสองข้างทางเต็มเลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้วิธีการเดินเอานะคะ เพื่อตามหาร้านของกินของฝาก แล้วเราก็มาทานอาหารกันที่ร้านแห่งหนึ่งค่ะ เป็นอาหารพื้นเมืองของ shanghai ซูโจวนะคะ เมนูก็ประมาณนี้ค่ะ มีหมูน้ำแดงนะคะ มีเต้าหู้ รสชาติจัดจ้านเลยทีเดียวนะคะ หลังจากทานเสร็จเราก็จะมาเดินกันในส่วนที่เป็นซูโจวจริงๆแล้วค่ะ ก็คือจะมีแม่น้ำอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะมีบ้านเรือนที่เป็นสมัยเก่าในสมัยที่คนยังอยู่ อาศัยกันที่นี่เยอะๆก่อนที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เราจะพาทุกคนไปชมคาเฟ่แมวกันนะคะ คาเฟ่แมวของที่นี่ไม่ได้มีแมวแค่แบบ 5-6 ตัวนะคะ แต่เขามีเป็น 20-30 ตัวเลยค่ะ ดูร้านนี้ค่ะ โอ้โห มีหลายสายพันธุ์ แล้วก็ปล่อยให้แมวเดินกันบนหลังคา เดินออกมานอกร้าน เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั่วไปมากเลยค่ะ นอกจากกิจกรรมการเดินเที่ยวซื้อของฝากให้คนที่บ้านแล้วเนี่ย มีอีกหนึ่งกิจกรรมฮิตนะคะ ก็คือการแต่งตัวเป็นพี่สาวชาวจีนยุคแบบยุคโบราณค่ะ ดูตัวอย่างค่ะ นี่ ตามเมืองนะคะก็จะมีร้านให้เช่าชุดให้แต่งหน้า แล้วเราก็สามารถจ้างช่างถ่ายรูปนะคะ มาถ่ายรูปตามจุดต่างๆ เหมือนย้อนยุค ตามนั้นได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีคาเฟ่ตามซูโจวนะคะ มากมายค่ะ ให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ คนเยอะมากเป็นทุกร้านเลยนะคะ แต่ว่าร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องกาแฟอร่อยค่ะ เราก็เลยแวะมานั่งสักแป๊บหนึ่งนะคะ เมนูที่สั่งมาก็จะเป็นกาแฟทั่วไปนะคะ ลาเต้ หรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตร้อน หรือว่าเป็นแบบว่า dirty นะคะ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งค่ะ น้ำกับขนมของเขาอะเขาจะไม่ทำหวานนะคะ เขาจะทำหวานน้อยมาก แล้วตัวนี้ก็คือเป็นขนมที่อร่อยมาก
ใช่หรอไหม เป็นไง ก็จืดนี่ จริงเหรอ ปกตินมมันน่าจะหวานนะ
บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าซูโจวเนี่ยเป็นสถานที่เที่ยวระดับ 5A ของจีนเลยนะคะ ก็คือเป็น top rank เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามวัฒนธรรม หรือว่าอาหารเนี่ยก็จะอร่อยนะคะ เราไปต่อกันที่อีกฟากหนึ่งของซูโจวค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยค่ะ จริงๆแล้วทริปนี้เรากินกันตลอดเวลาเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าหิว ยังไม่รู้สึกอยากทานข้าวเย็น เราก็เลยเดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ
เรากำลังจะนั่งกลับ
แล้วเราก็จะขึ้นรถไฟความเร็วสูงกลับไปที่ shanghai นะคะ ที่นี่เนี่ยสถานีรถไฟเหมือนกับสนามบินเลยนะคะ คือคนเยอะ เกตเยอะ แล้วก็มีเที่ยวรถไฟที่ไปตามทิศต่างๆของจีนนะคะ อยู่ครบมาก
Let's go ใหญ่มาก
และนี่คือโบกี้รถไฟที่เราจะกลับไป shanghai นะคะ คนจีนใช้บริการเยอะ และก็สะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เราซื้อของกลับไปนิดหน่อยนะคะ ก็คือจะเป็นพวกผลไม้ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ที่นี่ถูกมากนะคะ แบบที่ไทยขายกล่องละ100ที่นั่นคือแบบเป็นตะกร้านะคะ 100แล้วก็มีขนมต่างๆนะคะ แต่ตอนกลางคืนเราก็จะไม่เห็นวิวอะไรแล้วค่ะ เพราะว่ามืดแล้ว วาร์ปเข้าสู่เช้าวันสุดท้ายของการอยู่ที่ shanghai นะคะ เราจะมาจิบชายามเช้ากันนะคะ เพราะว่าที่โรงแรมเนี่ยเขามีกาน้ำชา มีกาน้ำร้อนให้เราได้ชงชาชิมนะคะ ดูสีหน้าของคนทานชากันค่ะ
You like the view? Yes, I like the view. และนี่คือวันสุดท้ายนะฮะ ก่อนที่เราจะกลับกัน เราจะเดินทางไปเที่ยวที่ Palm Trees
เช่นเดิมนะคะ เราจะนั่งแท็กซี่ไปเพื่อความสะดวกสบายนะคะ และเราก็ถึงแล้วค่ะที่ที่คนไทยเยอะเหมือนกันนะคะ เขาเรียกกันว่าพันทรีหรือว่า thousand tree หรือว่าภาษาจีนเรียกว่า ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบว่าเรียกอะไรนะคะ แต่ว่าที่อาคารหลังนี้นะคะ เขาจะปลูกต้นไม้ทั่วอาคารเลยค่ะ และสองข้างทางก็จะมีต้นซากุระนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปค่ะ เรามาในเทศกาลซากุระบานนะคะ แล้วเขาก็จะจัดงานอยู่ข้างๆด้วยค่ะ ไปชมบรรยากาศรอบๆกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่ถนนอันฝูนะคะ มันจะเป็นย่านท่องเที่ยวของ
ห
shanghai ค่ะ
ี
ที่นี่นะคะก็จะมีทั้งร้านอาหารร้านขนม
เป็นคาเฟ่น้องหี
คาเฟ่ แล้วก็เป็นพวกร้านขายของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ เราไปกันอย่างคาเฟ่ที่เรียกว่าคาเฟ่หมีนะคะ ก็คือเวลาเราสั่งเครื่องดื่ม ก็จะมีตัวหมีเกาะมากับแก้วอย่างนี้นะคะ น่ารักแล้วก็ใช้ถ่ายรูปได้นะคะ สังเกตรสชาติกาแฟที่นี่นะคะ เขาจะทานกาแฟกันจืดๆนะคะ ไม่เหมือนกาแฟที่ไทยค่ะ
สวยมาก
ถ้าอยากได้กาแฟที่เข้มแล้วก็รสชาติดีขึ้นมาหน่อยนะคะ
ชนแก้ว
จะต้องสั่งเป็นเมนูที่เป็น signature ของแต่ละร้านเลยค่ะ
นั่นนะ
ก็คือร้านนี้นะคะ ก็จะมีกาแฟที่เป็นกาแฟกุหลาบเป็น signature นะคะ อันนี้คือรสชาติถึงกาแฟที่สุดเท่าที่ทานมาเลยค่ะ
จัดข้อหมึก
แล้วก็จะมีกลิ่นความหอมของกุหลาบนะคะ
ทำคอนเทนต์ไม่หยุด
แล้วก็จะมีรสชาติหวานกว่ากาแฟลาเต้ทั่วไปนะคะ
คอนเทนต์ไม่หยุดชุดไม่อยู่ กินข้าวกันที่ร้าน Bridge Street สมาชิกก็จะกินกันก่อนนะฮะ แนะนำนะฮะ ร้านข้าวใกล้ร้านหมี่
นี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่รสชาติดีมากเลยนะคะถ้าใครผ่านมามาแวะทานได้นะคะ
ใกล้ร้านเคฟซีไฟ ก็คือ Bridge Street
ราคาก็ดีใช้ได้เลย
เมนูนี้อร่อยฮะ
บ้านเมืองของเขานี่มีความคงโทนมากนะคะจะเป็นสีขาวครีมค่ะ
จริงๆก็อร่อยเกือบทุกเมนูใช่
แล้วก็ต้นไม้ไม่ได้เขียวมากค่ะ ไม่ค่อยมีใบด้วยนะคะ ในช่วงที่เรามา หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกลับมาในเมืองค่ะ เพื่อมาซื้อของฝาก มาเล่นจับตุ๊กตา ฆ่าเวลาก่อนที่จะไปสนามบินนะคะ แล้วเราก็จะนั่งแท็กซี่กลับไปที่สนามบินเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าขาเข้าเมืองเราใช้บริการเขา ขากลับสนามบินเขามีส่วนลดให้เราด้วยค่ะ แล้วก็ที่เราเลือกเจ้านี้นะคะ เพราะว่าเราสามารถนั่งกันได้6คนพอดีโดยไม่ต้องแยกคัน แล้วเขาก็มีบริการขนกระเป๋าให้เราด้วยนะคะ ส่งถึงที่เลย แล้วนี่ก็คือคิวที่รอบิน
เรากำลังจะกลับกันแล้วฮะตอนนี้ต่อคิว
นะคะ คนเยอะมากๆสายการบินนี้
drop กระเป๋าแล้วก็เตรียมขึ้นเครื่องฮะ
สิ้นสุดลงไปแล้วนะคะ ทริป shanghai 4 วันของเรานะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ เราเป็นมือใหม่หัดทำอาจจะยังไม่ถนัดการทำคลิปมากนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ส่วนนี้ก็คือ footage ของ Soaring of the Horizon ที่เราหาเจอแล้วนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
อุ๊ยกลิ่นแบบชัดเวอร์ ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้